จ้าพบกับช่องเบนอุดรพากินพาเที่ยว มื้อนี้เบนสิพามากินประเทศสิงคโปร์เนาะพี่น้องเนาะมากินพาเที่ยวประเทศสิงคโปร์ว่ามีอีหยังกับเขาวอีหยังกันแน่เนาะพี่น้องเนาะ
สวัสดีค่ะ อุ้ยเฮ็ดหยังอยู่นี่
โอ้ยมาถ่ายคลิปสิพาพี่น้องมากินมาเที่ยว
บอกเรทเงินเพิ่นละบ่
โอ้ย
มาเรทเงินเท่าใดมื้อนี่สิงคโปร์เด้
เอาตียิงต้องบอกกันเลยกันก่อนเถอะ
ต้องบอกแหละเนาะเขาอยู่สิงคโปร์เด้ตอนนี้
โอ้ยเธอจะ
คนอยู่ไทยกับเบิ่งหลาย
อย่าลืมยิง
ตายบ่ได้เด้
โอ้
ใช่
โอ้ขอตัวหลายๆลืมโอ้ยพี่น้องเป็นขอตัวหลายๆอัน
ใช่วันนี้วันนี้มื้อนี้มาอยู่ที่ร้านโองนะครับกับพี่เบนที่ร้านอาหารไทยโฟกคอลเลคทีฟใช่แล้วกันอาหารไทยก็จะมีพวกยำปู
โอ้ค่ะ
ยำปูแล้วก็ขนมจีนแกงปูนะครับแล้วก็จะมีหมูคลุกฝุ่นเดี๋ยวเราก็จะมาเรียงระดับสำหรับของรายการพี่เบนอุดรที่สำหรับเปิดไมค์รับรองพี่เบนจะพารีวิวของแซ่บๆในสิงคโปร์หลายครั้งเลยใช่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวมาพอกับพี่เบน
จ้ะ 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 แต่ว่า แต่ว่าบอก บอกเรทเงินคนก่อนเตะ
เลทเงินก่อนเนาะ
โอ้ฉันลืมขอขอบคุณหลายๆด้วยขอโทษ
ใช่
ขอโทษด้วยพี่น้องเอ้ยเป็นเฝ้าสิภาพปักนั้นมาหากินของแสบของนัวเนาะมาหาหญิงโอมันต้องมีของแสบๆอีกแล้วพี่น้องแต่ว่าเอาว่าเอาเอาแบบนี้คลิปนี้เฮามารู้เรื่องเรทเงินกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะว่าเรทเงินเท่าใดเท่าใดเราพอคลิปที่สองเราค่อยมาเบิ่งว่าร้านหญิงโอมีอหย่างแสบแน่เนาะพี่น้องเนาะโอเคเป็นสิมาคุยเรื่องเรทเงินก่อนเนาะหญิงเธอบอกมาอธิบายพี่น้องซอยฉันบอกว่าเรทเงินเท่าใดเท่าใดฉันก็บ่รู้จักเด้
แม่
อันนี้เป็นเชฟโองเนี่ยเป็นเชฟโองที่ดังที่สุดในสิงคโปร์พี่น้อง
โอ้ยว่าไป
คนไทยทุกคนค่ะบอกเรื่องว่าหญิงองค์นี่อัน ถ้าถามว่ารู้จักเชฟองค์บ่คันผู้ใดว่าบ่รู้จักผู้นั้นเชยพี่น้องเพราะว่าทุกคนจะต้องรู้จัก
บ่ได้มันบอกขอ ขอถอดหน้ากากนะครับปกติกับเขาสองคนเวลาอยู่กับอันนี้เวลาถ่ายทำเท่านั้นนะครับเราขอถอดหน้ากากนิดนึงเพื่อสะดวกและเสียงชัดเจนนะครับ
ค่ะ อันนี้เป็นคู่ปรับคู่กัดกับพี่น้อง หญิงอาชีพก่อนมันยังก่อเฮ็ดยังก่อน
ลอยมาไร
ลอยมาไล่ที่เป็นยังก่อนเนาะ
บอแมนเนาะยุกยืน เว่านัวหัวมวนหูจักกันมาหลาย
โอ้ย อันตะกอนเอิ่นเพื่อนเด้อพี่น้องเพิ่นว่า
คือเอาตะกอนกับตำตะกอนกับตำส่งให้น้องกินได้คือมากินร้านน้องที่นี่
เอาใส่ผงชูรสหลายเพื่อแพ้
แซ่บตะกอนอยู่กับพี่เบนครับมันนี่จะมานัวหัวมวนกันตะกอนกับอยู่น้ำกันพี่เบนพากินข้าวร้านนั้นร้านนี้ครับหลายพี่เบนเป็นคนที่มักกินมักกินมักเที่ยวที่นี่ก็เลยจะ
อยู่น้ำกันพี่น้อง หลอนก็มากินที่กันละลอน
กินคนละแบบเด้
แต่ว่าผงชูรสขนาดว่ากินบ่ได้ก็กินจนหน้าบวมค่ะแซ่บหลาย
ใช่แซ่บหลาย
อันมึงดูมือมือด่วนเด้อพี่น้องว่าตับบักหุ่งไม่ใช่เป็นแซ่บหลายเลี่ยมือจนมือด่วน ผงชูรสเหมือนเป็นซองอย่าปากแห้ง
อย่าปากแต่แซ่บย้อนนี่แหละเนาะ
จ้าวันนี้เขาสิมาคุยเรื่องเรทเงินเนาะพี่น้องเนาะยิง อันนี้
เงินสิงคโปร์
บอกเพิ่นก็เนาะว่าเรทเท่าใด
ใช่ว่ามีเท่าใดแน่มีเหรียญใดแน่
จ้ะ อันนี้สิเป็นเหรียญใหม่เด้อพี่น้องอ่าหนึ่งเหรียญ
เหรียญ
แล้วก็อันนี้สิเป็นเหรียญเก่าเด้อพี่น้องเด้อนี่เหรียญหนึ่งสิไปแลกได้ประมาณเท่าใดเนาะยิงตอนนี้
ใช่ ยี่สิบสองจุดสองศูนย์
อืมต้องถามคนนี้นั่งรู้ดี
ใช่ดอลลาร์สิงคโปร์ใช่ครับ
นั่งรู้ดี จ้ะอันนี้เป็นหนึ่งเหรียญเนาะพี่น้องนะ
หนึ่งเหรียญ
อันนี้สิเป็นอ่าเหรียญห้าสิบเซนต์เนาะพี่น้องเด้อ
ใช่ห้าสิบเส้นสองเหรียญเท่ากับหนึ่งเหรียญดอลลาร์สิงคโปร์ครับ
จ้ะ เพราะว่าอันนี้มันสิเป็นเหรียญใหม่เก่าอันนี้สิเป็นเหรียญอ่าใหม่เด้อพี่น้องเด้อ นี่คันมาเที่ยวสิงคโปร์เขาต้องรู้มู่รู้ไอ้เรทเงินก่อนสิบ่ได้เสียโง่คือตอนไม่ไปเที่ยวญี่ปุ่นฉันไปเที่ยวญี่ปุ่นปีที่แล้วบ่ฮู้เรทเงินเธอไปซื้อเสื้อสองโตเดินโดนคนดำตั๋วเงิน
เอ้าคือเป็นจังซั่น
เอากะสันบ่ฮู้เรทเงินอยากไปบ่ฮู้จักบ่ภาษา
บ่หาข้อมูลก่อนบ่
บ่หาเรทภาษาอังกฤษกับอันอันฮัลโหลอะอย่างฮัลโหลยังไปน่ะอันที่นี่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 เออเอาไปมาโดนเขาตั๋ว
เออเออเออ ที่นี่ที่ ซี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 ล่ะ
เอ้ย ที่นี่ที่นี่ที่นี่เขาก็จัดการที่นี่ที่นี่คำนวณอยู่แต่ว่าตอนย่างกลับมาข้อโตคือว่าเขาตั๋วเอาเงินแล้ว
มวนบ่ล่ะ ติแต่ก็ได้เสียได้เลยล่ะ
ได้เสียกระซ้างทำไมเสียขาด
แฟชั่นแฟชั่น
ได้เสียขาดมากเพราะว่าสิใส่ร่องเบิ่งมาหอดบ้านกวดกวดกวดว่ามันกวดยังเสียขาดนั่ง
เปื่อยเราซื้อเปียมาหรอ้
อันนี้ โอ ต้มเขาต้มจนเปื่อยค่ะพี่น้องถือเขาต้มจนเปื่อยนี่ละแม่ยายเบน
เนี่ย
แม่ยายเบนผู้เก่งผู้ฉลาดถือเขาต้มอยู่ประเทศญี่ปุ่นพี่น้องบ่กล้าว่าสุผัวฟังเอาไปเสี่ยงว่าได้ซองนั่นเสียกับขาดพร้อมได้หญิง
อ่า แต่กับมวนอยู่ล่ะ
อุ้ยมวนจังได้หมดเงินเนาะอีเม
มาหาไม่ล่ะสิงคโปร์เนาะ
อันผัวกระถามเป็นหยังคือหน้าเศร้าๆบ่กล้าบอกกระซ้างมันถอดเธออิหยังก็เธอเป็นอะไรกระซ้างมันถอดเธอมีแต่ว่าคือละยิง
เออเออ
อ่ามาต่อกัน
ฟาดคอฟาดคอ
<laughs> มาต่อกันอันนี้เป็นเหรียญยี่สิบเส้นนะพี่น้อง อันนี้เป็นเหรียญสิบเส้น นี่
ซูมไม่ได้แป๊บนึงนะ เดี๋ยว
มือนี้มือกล้องไอ้เฮามือมือกล้องเฮาเป็นอันน้องจูนเด้อพี่น้องเด้อ น้องจูนมาอันนี้เป็นมือกล้องให้
ไกลๆไกลๆก่อนอ่ะซูมไม่ได้อ่ะพี่เว้น
ฮะ
ซูมไม่ได้อ่ะพี่
ไม่เป็นไร
ไม่โฟกัสอ่ะเอาเริ่มต่อไปแล้วเลย
เอาเอา
มีใบได้แน่อธิบายที่นี่
ต่อไปต่อไปต่อ
อ่ะ
ว่าพี่น้องมาสิงคโปร์มา
ไป
เอา
กินนัวหัวมวนก็สิได้
เธออธิบายเธออธิบายแบ่ง
ก็สิได้ฮู้ว่าใส่ตังยังไดครับก็จะมีเหรียญเหรียญบาทแต่ละเหรียญพี่เบนอธิบายไปแล้ว
อืม
ที่นี่ก็จะมีเหรียญสอง
อ่ะเธอ
สองดอลลาร์ครับ มีห้าดอลลาร์ ใช่
อืม
เวลาซื้อของก็ซื้อตามนี้เลย มีสิบเหรียญอันนี้คือสิบดอลลาร์เท่ากับ
อันนี้อันนี้ทันไปแลกบ้านเฮาสิเท่าไหร่นี่หญิง
สองร้อยยี่สิบกว่าบาท
อืมอันนี้เด้อันนี้เด้
ใช่ อันนี้อันนี้ได้ร้อยกว่าบาทนะใช่ก็คือยี่สิบสองเหรียญนั่นแหละใช่ครับ
ร้อยกว่าบาทเนาะ อืม อืม
แล้วอันนี้ก็ ห้าสิบเหรียญ
แบ่งหาสิบเหรียญเนาะพี่น้องเนาะ
ใช่ห้าสิบเหรียญก็มีมูลค่าประมาณพันกว่าบาทบ้านเราใช่
อืม นี่จ้ะ
เพื่อปีหน้าตอนนี้เปิดและเปิดเอ่อเปิดประเทศแล้วใช่
เอ่อแล้วการสำหรับ สำหรับผู้ว่าอยากหลายคนถามเป็นอยากเข้ามาสิงคโปร์ตอนนี้เขาบ่เปิดประเทศให้เขามาเด้อพี่น้องเขามาบ่ได้
ใช่ เดี๋ยวเปิดแล้วทุกคนก็เตรียมข้อมูลไว้เนาะให้พี่น้องเปิดไว้สำหรับคนที่ติดตามรายการ
อืม แม่น อืม
พี่เบนพาเที่ยวพี่เบนอุดรนี่ก็คือ inbox มาหาพี่เบนก็ได้ถ้าเกิดใครจะมาเที่ยวเพื่อพี่เบนได้พาเที่ยวพาช็อปแมน
จ้ะ จังใดก็ กดติดตามเด้อค่อยสินี่
ใช่กดติดตามพี่เบนพี่เบนจะพาไปเที่ยวสถานที่ต่างๆในสิงคโปร์พากินพาช็อปเบนช่องเบนอุดรครับแล้วก็จะบอกแหล่งข้อมูลสถานที่ท่องเที่ยวทุกอย่างเพื่อจะเป็นไกด์ข้อมูลให้เฮาได้มีข้อมูลในการท่องเที่ยวจะได้บ่ต้องโดนหลอกเพราะพี่เบนโดนหลอกมาก่อนแหละ
อืมตอกย้ำเนาะ
ไปญี่ปุ่นเนาะ
ที่เจ้าของก็ตอกย้ำคักเลยดอกที่คิวเพิ่นน่ะนะประจำค่ะที่เจ้าของไปนั่งเฝ้าผู้ชายถึงก็บ่บอกหยังเนาะ
อ้าวกับผิดเนาะ บ่ได้เด้อันนั้นโดนหลอกคนละแบบ
อันไปห้อยมาไล่อย่างนั้นกันพี่น้องพระเบนปิดร้านตีสี่
แต่พี่เบนกินพากินน้ำส้มเนาะ
อันตีสองหญิงตีสองเราปิดร้านเถอะบ่ทันได้มีลูกค้าบ่หญิงฉันบ่อยากกลับบ้านบัดแท้ๆเลี้ยวไปเป็นผู้ชายกลุ่มหนึ่งค่ะเราไปพ่อเขา
อยู่ก่อน พับเลิกแตกสวดสวดแหม
อันเขา
อ่ะอันนี้เป็นใบหนึ่งร้อยเอาต่อเขา
อืม อันนี้ใบหนึ่งร้อยเด้อพี่น้องเนี่ยแบงค์ร้อยเหรียญ
ตอนนี้ใบร้อยเหรียญก็คือมีแต่ใบละร้อยแล้วครับตอนนี้ใบพันเหรียญคือเขาจะเก็บเขาครั้งเลิกใส่แล้วครับ
เออ เออพี่ไปถามแฟนอยู่เมื่อกี้แฟนบอกว่าเขาบ่นี้แล้ว
ผมเก็บไว้สี่ใบแล้ว
เตี้ยอีแยวคนไปแลกที่เมืองไทยตอนไปเฮ็ดงานน่ะอยู่ไปเฮ็ดบ้านน่ะเอาคนไปสามสิบใบเอาไปแลกจ่ายค่าบ้าน
ผมเคยคนไปแล้ว
เพราะว่า
อันตรายมาก
บ่แม่นหญิงคันเฮาถือไปถือเงินไปหลายเอียไปตอนนั้นผู้เดียวเนาะเอียก็ถือแบงค์ผัวก็บอกเอาแบงค์พันไปเลยบ่ต้องเอานี่ไปเพราะว่ามันหลายนะเพราะว่าฉันเป็นคนขี้ลืมเดี๋ยวนี้มันมันสิมีแบงค์ละพันไอ้พันเหรียญเด้พี่น้อง
อืม อืม บ่มีแล้วที่นี่
แต่ตอนนี้เขาบ่ผลิตมาแล้ว
ใช่ เขาจะเก็บเขาไปแล้วครับให้ใส่แต่ใบหาร้อยเพื่อป้องกันการฟอกเงิน
จ้า แล้วก็แบงค์แบงค์หมื่นเหรียญก็บ่ออกมาแล้วเนาะ
บ่ออกมาแล้วแต่มีหาพันมีหมื่นใช่
เราเราแต่ละโตแลกเรทเงินแลกบ่เหมือนกันนะแบงค์พันเหรียญสิได้เรทเงินหลายกว่าหมู่เนาะเธอเนาะ
แมนนะครับทุกคนถึงต้องการใส่ใบละพันครับ
ถึงมีแต่คนถึงต้องเก็บใบละพันกับใบละหมื่นเหรียญแต่ว่าใบละพันเหรียญพี่น้องใบหนึ่งสองหมื่นกว่าคันหายน้ำตาเช็ดเด้อจ้ะพี่น้อง
สิได้เรทดีกว่า ถ้าหายก็คือน้ำตาเลยเด้อเครียดเลยเด้อ
เพราะว่ามันแล้วมันไปหาซื้อยากอะไปหาซื้อของซื้อหยังนี่มันใช้ยากอะพี่น้องคนสิงคโปร์เขาบ่มักเก็บ
แลกแต่ธนาคารครับ
อืมมันไปหาซื้อยากเจ้าสิไปกินข้าวเขาจานเดียวห้าเหรียญห้าสิบเซนต์เอาแบงค์พันจ่ายเขาตีเจ้าหัวเจ้าแล้วบัดนี้
บ่แม่นพันบาทเด้อ <laughs> พันเหรียญ
<laughs> นั่นแล้วแบงค์พันเหรียญได้พี่น้องเจ้าสิเอาเงินแบงค์พันเหรียญจะไม่สั่งเขาไอ้เขากินห้าเหรียญห้าสิบเซนต์เจ้าสิเอาแบงค์พันเหรียญมาจ่ายเขาตีเจ้าได้พี่น้องแล้วอีกอย่างคนไทยเฮาเพิ่นคือสิบ่มาแลกดอกพี่น้องก็เลยบ่อันนี้บ่ต้องไปโฟกัสตรงนั้นเฮามาโฟกัสแบงค์อันตรงนี้ดีกว่านะพี่น้องนะนี่ล่ะอันคลิปนี้หญิงองค์บอกว่าอย่าเพิ่งพากินพาเที่ยวนะพี่น้องเนาะมาบอกเรทเงินซะก่อนเพราะว่า
ข้อมูล
อืมแม่นจ้ามาบอกข้อมูลก่อน
ใช่ ว่าจะเตรียมเงินยังไดในการกินในการเที่ยวสิงคโปร์ครับจะได้จับจ่ายใช้เงินเป็นจะได้บ่ต้องโดนหลอกเวลามาเที่ยวสิงคโปร์ครับมาคนเดียวก็ได้บ่ต้องมาไกลก็ได้ครับเพราะว่าสิงคโปร์สะดวกสบายทุกอย่างครับ
จ้า จ้า แม่นบ่ต้องมีไกด์มีหยังพามาหรอกเพราะมันเสียค่าไกด์ซื่อๆมามัน
ใช่ เดี๋ยวพี่เบนรายการเบนอุดรจะแนะนำการท่องเที่ยวการกินทุกอย่างครับให้ทุกคนได้เป็นข้อมูลหาข้อมูลสำหรับมาเที่ยวสิงคโปร์เพื่อง่ายครับบ่ต้องมาทัวร์ก็ได้เพื่อประหยัดเงินครับ
จ้ะ จ้ะสำหรับพี่น้องคลิปนี้จังใดก็เฮาอย่าเพิ่งไปกินไปเที่ยวคลิปนี้เฮามารู้เรื่องเงินกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าเฮาค่อยมาไปกินไปเที่ยวเป็นสิพาไปกินไปเที่ยวร้านหญิงองค์พี่น้องมันมีอาหารเด็ดๆแซ่บๆเห็นหลายคนบอกมาแล้ว
หลายปานนั้นอีหลีบ่
เอาก็หูหลายเนาะก็สันสิมาอย่างเธอบ้านฉันจุลงบ้านจุลงนะคะพี่น้องนั่งแท็กซี่มายี่สิบกว่าเหรียญเกือบสามสิบเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่า
แม่นบ่ มันดังไปฮอดพู้นบ่
แม่นใช่แล้วฉันบ่อวยเธอเด้อหญิงแต่ว่ามันมีคนบอกให้ฟังก็เลยต้องมาพี่น้อง
ปาดคักนะนี่
จริงๆแล้วสิบ่มาเด้เพราะว่าอยู่จุลงแต่หลายคนเว้าปากต่อปากกันมาเขาก็ต้องมาเพราะว่าร้านอาหารนี่คันมันแซ่บพี่น้องมันสิปากต่อปากกันมันบ่ได้อิหยังมากมายมันสิปากต่อปากมื้อนี้เฮาก็เลยต้องมาแต่ว่ามาแล้วแล้วหญิงองค์ว่าอย่าเพิ่งพาพี่น้องมากินมาเที่ยวเพราะว่าต้องมาบอกเรตเงินพี่น้องเฮาก่อนให้เพิ่นรู้เรตเงินรู้รู้ว่าเอ่อค่าเงินเท่าใดเท่าใดก่อนเอาเป็นว่าคลิปนี้เฮาไอ้ไอ้มารู้เรื่องเงินกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าเป็นสิพามากินมาเที่ยวเป็นสิพาไปกินร้านหญิงองค์ว่ามันแซ่บสมคำเล่าลือบ่เนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ขอฝากไอ้ช่องเป็นอุดรพากินพาเที่ยวในเด้อจ้าเด้อกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้นำเด้อจ้า
แมนบอก ใช่ กดกระดิ่ง กดอันไหนอีก
อันเขาสิว่าซับตะไคร้แหละแต่ว่าพี่น้องอย่าไปฟังว่าหัวกินไข่เด้อพี่น้องเด้อ
ซับหัวกินไข่บ่
อย่าไปสับหัวกินไข่เด้อพี่น้องซับตะไคร้จ้า
ใช่เดี๋ยวจะขึ้นช่องทางช่องทางติดตามให้พี่เบนจะขึ้นข้างล่างนะครับ
จ้า
ใช่ฝากสำหรับองค์แล้วก็ฝากติดตามช่องพี่เบนอุดรพากินพาเที่ยวน้ำด้วยครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะส่ำนี้เด้อก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ